สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆห้อง2/2ที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูเอค่ะ นางสาวมาริวันภูขาว ประจำชั้นอนุบาล2/2โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ ในสัปดาห์นี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะเด็กๆ 36 แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องท่องแดนอาเซียนค่ะเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าอาเซียนคืออะไรนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธงอาเซียนกันก่อนนะคะ ซึ่งธงอาเซียนนะคะเป็นธงพื้นสีน้ำเงินนะคะ มีดวงตาอาเซียนอยู่ตรงกลางนะคะ แสดงถึงความเสถียรภาพนะคะ สันติภาพนะคะ ความสามัคคี และก็สมาชิกของอาเซียนนะคะ สีของธงประกอบไปด้วยนะคะ สีน้ำเงินนะคะ หมายถึงสันติภาพและความมั่นคงค่ะเด็กๆนะคะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้าค่ะนะคะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ และสีเหลืองหมายถึงความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเป็นตราสัญลักษณ์ของอาเซียนค่ะเด็กๆนะคะ เป็นรูปรวงข้าวมัดรวมกัน 10 ต้นนะคะ สีเหลืองนะคะ บนพื้นวงกลมสีแดงนะคะล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและก็สีน้ำเงินค่ะ มีตัวอักษรของคำว่าอาเซียนสีน้ำเงินนะคะรวงข้าวสีเหลือง 10 ต้น หมายถึงความใฝ่ฝันของสมาชิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศนะคะ ให้ผูกพันกันอย่างมิตรภาพและก็เป็นหนึ่งเดียวนะคะ วงกลมเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความอะไรคะเด็กๆ ความเป็นเอกภาพนะคะของอาเซียนนะคะ ตัวอักษรคำว่าอาเซียนนะคะ สีน้ำเงินนั้นนะคะ อยู่ใต้ภาพรวงข้าว แสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำความร่วมมือเพื่อความมั่นคง เพื่อความสันตินะคะ และก็ความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาเป็นคำขวัญอาเซียนค่ะเด็กๆ สำหรับคำขวัญอาเซียนนะคะ One vision One identity One community หนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมค่ะ หมายถึงการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของประชาชาติประเทศต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองค่ะ ที่มีความแตกต่างหลากหลายนะคะ ทั้งเรื่องนะคะ การนับถือศาสนานะคะ เชื้อชาตินะคะ วิถีการดำรงชีวิต สภาพแวดล้อม และก็อัตลักษณ์ประจำตัวนะคะ ให้มารวมตัวกันเป็นหนึ่ง เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ เพื่อดึงชาติใหญ่ ๆ เข้ามาพัฒนาความเจริญเติบโตของแต่ละประเทศในอาเซียนของเรานั่นเองค่ะ ครูเอมีเพลงอาเซียนนะคะ The ASEAN Way นะคะ หรือเพลงวิถีแห่งอาเซียนมาให้เด็กๆฟัง และเด็กๆคนไหนสามารถร้องได้ร้องตามเลยนะคะเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ
พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are bonded as one, looking out to the world. For peace, our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN. อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปัน เศรษฐกิจมันคงก้าวไกล อาเซียนมันคงก้าวไกล
ในเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องภาษาอาเซียนค่ะนะคะ ภาษาทางการที่ใช้ในการติดต่อประสานงานระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน เราจะใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะเด็กๆครูเอนะคะ จะยกประโยคตัวอย่างที่เด็กๆอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยพูดนะคะ อย่างเช่น เวลาเราจะทักทายกันนะคะ ก็จะบอกว่า Hi Hi Hello Hello นะคะ หรือว่าเราจะถามเขาว่าคุณสบายดีไหม ก็จะใช้ประโยคประมาณว่า How are you How are you นะคะ ถ้าจะตอบว่าฉันสบายดี ให้เด็กๆตอบว่า I'm fine I'm fine นะคะ หรือจะมีอีกประโยคนึงนะคะ ก็อย่างเช่นว่าเราจะถามเขาว่าคุณชื่ออะไรนะคะ เด็กๆก็จะพูดว่า What is your name? What is your name? นะคะ เวลาจะตอบว่าฉันชื่ออะไรนะคะ ให้ตอบบอกว่า My name is มาริวันภูเขา My name is มาริวันภูเขา เด็กๆลองฝึกพูดตามครูเอดูนะคะ คุณครูเอเชื่อว่าเด็กๆ2ต่อ2พูดได้อยู่แล้วค่ะ เย้ จบแล้วนะคะเด็กๆ หน่วยเกี่ยวกับเรื่อง ท่องแดนอาเซียนสนุกไหมคะเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่ครูเอนำมาฝากนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูเอขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ